19 ปีเท่านั้นครับคู่ต่อกร22โอ้โหแต่ว่าส่วนสูงนี่185เลยครับ
โอ้โหไต่ซ้ายอัดไปเลยครับแต่ปลิวไปตามแรงแข้งเลยครับไลมิเน่
โอ้โหเตะแต่ละดอก เอาครับปวดเปรี้ยงเปรี้ยงเข้าไปครับ ก้าวแล้วแทงโอ้ยาวแบบนี้ก็แม่นี่ครับเด้งไปเด้งมาครับ โอ
และเป็นแข้ง้ซ้ายที่ถนัดซะด้วยนะครับยอดเมือง
ย
ได้เปรียบบานเบิร์เลยครับยอดเมืองเถินโอ้ยเข่าเต็มๆยอดอกครับลูกนี้ไม่ได้ โอ้โหซ้ายอัด
ครับต้องเสี่ยงครับต้องเสี่ยงครับอยู่อย่างนี้ก็เจ็บฟรีนะครับจะเข้ายังไงดีครับ
โอ้โหสับล่าง จะออกอาวุธ
ยิ่งถอยยิ่งเดินเอาดูครับโอ้ยยาวก็จริงแต่ไม่ยาวเก้งก้างนะครับเอาลื่นเองครับ
โอ้ย
ช็อตหาครับ อยู่ที่มุมน้ำเงินแล้วครับจะทำยังไงดีเท่านั้นเองครับ
แขนครับซ้าย แม่มาลุ้น back kick เลยครับ ช้าโอ้โหลูกนี้ครับขนจมูกปลิวว่อนเลยครับ ดูครับแม่ด้วยความยาวของยอดเมืองเถินเลยครับ ไลมิเน่เบนการูนี่จังหวะนี้มันขาดขาดเกินเกินไปหมด ครับโอ้โหไต่เข้าหน้าเลยครับลูกนี้ ทีมงานจะบอกให้ยกการ์ดสูงๆเลยครับไลมิเน่เบนการู
นี่ครับ กาดตกนี่ก็โดนแล้วครับ ดึงได้ครับแต่ว่ามันดึงแล้วไม่ผ่านครับแข้งขามันยาวโอ้โหวิ่งเข้ามาก็เจอเข่าครับ
เบนการู นี่ครับมันมาตลอดเลยครับแข้งซ้ายครับ
เตะยังไงก็ไม่พลาดครับแม่ แข้งขามยาวครับดูครับ
ช้าโอ้โหลูกนี้ครับขนจมูกปลิวว่อนเลยครับ ดูครับแหมด้วยความยาวของยอดเมืองเถินเลยครับ ไลมิเน่เบนการูนี่จังหวะนี้มันขาดขาดเกินเกินไปหมด ครับโอ้โหไต่เข้าหน้าเลยครับลูกนี้ ทีมงานจะบอกให้ยกการ์ดสูงๆเลยครับไลมิเน่เบนการู
นี่ครับ กาดตกนี่ก็โดนแล้วครับ ดึงได้ครับแต่ว่ามันดึงแล้วไม่ผ่านครับแข้งขามันยาวโอ้โหวิ่งเข้ามาก็เจอเข่าครับ
เบนการู นี่ครับมันมาตลอดเลยครับแข้งซ้ายครับ
เตะยังไงก็ไม่พลาดครับแม่ แข้งขามยาวครับดูครับ
Gentlemen, after 3 rounds of action, and the winner is the red corner.
และเป็นมวยหนุ่มจากลำปางครับยอดเมืองเถิน CMA Academy ชนะคะแนนไลมิเน่เบนการูจากแอลจีเรียครับ